สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่พิธีการจับฉลากกิจกรรมโชค2ชั้นกับกิเลนคู่นะคะ กับดิฉันอ้อมประธมาพรรัตนภักดีค่ะ
และผมเดวิดอัศวนนท์นะครับ ซึ่งผมอยากจะขอขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านเลยนะครับ ที่ได้ส่งฉลากเข้ามาร่วมสนุกกับกิจกรรมของเราซึ่งมีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ รู้สึกตื่นเต้นแทนคุณผู้ชมนะคะ เพราะวันนี้หนึ่งในนี้ค่ะจะได้รับรถยนต์ Mitsubishi Mirage ไปเลยทีเดียว
Mirage MT
ซึ่งก่อนที่จะไปลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะ เราขอแนะนำท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติค่ะ จากบริษัทไทยวาฟู้ดโปรดักต์จำกัดมหาชนนะคะ
คุณอมรดาประเสริฐสุดนะครับ ผู้จัดการฝ่ายผลิตภัณฑ์
คุณอดุลวิจิตรกุลสวัสดิ์นะคะ ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายขายและการตลาด
คุณพินัยวณิชรัตน์นะครับ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายผลิต
ท่านสุดท้ายนะคะ ท่านดร.เศรษฐสายเศรษฐการุณ กรรมการผู้จัดการบริษัทไทยวาฟู้ดโปรดักต์จำกัดมหาชนค่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มจากรางวัลที่ 6 เป็นเสื้อยืดซิล์สกรีนนะคะ ตรากิเลนคู่จำนวน 500 รางวัลค่ะ และรางวัลที่ 5 นะคะ เป็นเสื้อแจ็คเก็ตตรากิเลนคู่จำนวน 200 รางวัลนะคะ และผู้ที่จะมาจับรางวัลนี้ได้แก่ คุณอมรดาประเสริฐสุดผู้จัดการฝ่ายผลิตภัณฑ์ขอเรียนเชิญนะคะ
คุณผู้ชมสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ที่บริษัทไทยวาฟู้ดโปรดักต์จำกัดมหาชนตามเบอร์และเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ที่นี่นะครับ
ตอนนี้ก็มาถึงรางวัลที่ 4 กันแล้วนะคะ กับรางวัลกระติกน้ำร้อนชาร์ปจำนวน 20 รางวัลค่ะ และผู้ที่จะมาจับรางวัลนี้นะคะ ขอเรียนเชิญคุณอดุลวิจิตรกุลสวัสดิ์นะคะ ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายขายและการตลาด2 3
เต็มที่เอ้า คุณผู้ชมสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ที่บริษัทไทยวาฟู้ดโปรดักต์จำกัดมหาชนตามเบอร์และเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ที่นี่นะครับ